M7040 นะครับ รถขนาด 70 แรงนะครับคันนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับรถปี 57 นะครับ รถปี 57พื้นฐานรถนะครับเครื่องเกียร์เดิมๆเลยนะครับคันนี้ก็ผมได้มาก็จะมีเปลี่ยนยางนะครับ4เส้นนะครับอันนี้เป็นยางใหม่นะครับไม่ใช่ยางหล่อนะครับเป็นยางใหม่4เส้นแล้วก็จะมีเก็บสีคานล่างนะครับ คานใบดันนะครับขึ้นมาด้านบนเนี่ยสีเดิมๆนะครับ กาดหน้านะครับเนี่ยตะกงตะแกรงไม่มีทะลุเลยนะ ทั้งสองข้างเลย โฟงไฟไม่มีแตกนะครับ พวกซีลล้อนะครับก็จะมีเปลี่ยนนะครับจากเจ้าของเดิมนะครับก็ตามอายุแหละนะครับไม่มีอะไรนะครับกระทะล้อจะเป็นสีเดิมๆนะครับเนี่ยกระทะล้อสีเดิมๆนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนยางใหม่ให้นะครับ พวก ห้องโดยสารนะครับพวกซุ้มล้ออะไรพวกนี้ยังเป็นสีเดิมนะพลาสติกนะครับพวกชุดควบคุมอะไรต่างๆนะครับอยู่ในสภาพเดิมๆครับพลาสติกไม่มีแตกนะครับ เนี่ยสติกเกอร์นะครับเดิมๆอยู่ครบนะครับสติกเกอร์ติดรถก็จะมีหุ้มเบาะใหม่นะครับแค่นั้นแล้วก็ พวกเนี่ยอย่างชุดคันเกียร์ shuttle นะครับ ของเดิมนะครับอยู่ที่คอนะครับไม่มีดัดแปลงแปลงอะไรไปอยู่ข้างล่างไม่มีนะครับก็จะอยู่ของเขาในสภาพเดิมๆนะครับแล้วก็ชุดข้อพลาสติกอะไรพวกนี้ก็อยู่ในสภาพเดิมนะครับท่อนคลัตช์เคยตัดไปแล้วนะครับก็น่าจะเพิ่งเคยเปลี่ยนคลัตช์แหละ แต่ผมลองขับลองอะไรดูแล้วนะครับระยะคลัตช์ถือว่าเหลือเยอะเลยนะครับถือว่าโอเคเลยแหละนะครับ ภายนอกนะครับประมาณนี้ขึ้นมาด้านบนเนี่ยสีเดิมๆนะครับ หลังคาเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ ด้านท้ายนะครับด้านท้ายเดิมๆนะครับ พวกชุดเสื้อไม่มีแตกนะครับไม่มีแตกนะครับก็จะมีพวกซีลกระบอกเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะทั้งสองข้างที่มันรั่วซึมนะครับอันนี้ก็ปกติไม่มีอะไรนะครับอันนี้มันยังผมยังไม่ได้เก็บงานนะครับก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรให้นะครับด้านท้ายสีเดิมๆนะครับสีเดิมๆนะครับพวก ชุดทรงชุดเสื้อหูช้างไม่มีแตกนะครับ ผานตัวนี้พอดีผมเอามาติดไว้เฉยๆนะครับของเขา <coughs> จะมีผานตาช้างที่มันติดรถมานะครับจะเป็นโครงเหลี่ยมๆนะครับเดี๋ยวผมใส่ให้อันนี้ลองใส่เฉยๆมันเป็นอันนี้เป็นของ M60 นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพวกซีล้อหลังยังไม่เคยแกะนะ ฝาบนก็ยังไม่เคยแกะเหมือนกันนะครับ ด้านท้ายก็จะเดิมๆนะครับ เนี่ยพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้เดิมๆเลยไม่มีแตกนะครับ สติกเกอร์ของเดิมอยู่ครบนะครับของเดิมอยู่ครบเลยนะครับพวกนี้สติกเกอร์เดิมๆนะครับ เครื่องพวกนี้เครื่องเดิมๆนะครับเครื่องไม่มีแกะไม่มีทำอะไรเลยนะครับออกแดงๆอันนี้มันคือแดงแบบดินดานนะครับพอดีรถมันมาจากทาง เสริงสางนะครับมันจะออกแดงนะครับดินแดงนะครับมันจะไม่ได้รถคือไม่ใช่รถลงน้ำ อันนี้จะเป็นคราบแบบ เขาเรียกว่าไงคือแถวโซนเขาใหญ่แถวเสริงสางอะไรพวกนี้ดินเขาจะออกแดงๆนะครับผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับรถมันก็เลยจะเป็นคราบๆอย่างนี้นิดนึงนะครับ เนี่ยด้านล่างจะมีเก็บสีเทานะครับด้านนี้ก็มีเปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรนะครับตามอายุแต่ว่าเดี๋ยวพวกลูกหมากคันส่งถ้าเกิดมันหลวมมันอะไรผมเปลี่ยนให้นะแต่นี่รู้สึกมันแน่นอยู่นะ ก็ประมาณนี้นะครับภายนอกนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับรถมาเครื่องเกียร์ทุกอย่างปกติหมดนะครับก็จะมีที่ว่าผมจะแก้ไขให้นะครับก็จะมีซีลกระบอกหลังนะครับแล้วเดี๋ยวโดยหมูผมดูให้นะครับ เนี่ยนะฮะ อันนี้เริ่มตั้งแต่สตาร์ทเลยนะครับสตาร์ทติดง่ายไม่มีลากนะครับ เสียงเครื่องปกตินะครับวาล์วเวิลอะไรไม่มีเคกนะครับ เดี๋ยวให้ดูน้ำก่อน โอเคน้ำปกตินะครับ เดี๋ยวดูไอ แต่ตรงนี้ระวังนิดนึงนะครับน้ำมันมันกระเด็นนะครับ กระเด็นปกตินะครับจะให้มีไอ ปึ๊บนะครับ เห็นปะปึ๊บ นะครับไม่ไอนะ นะครับ ก็โอเคนะครับเครื่องอะไรก็ปกตินะครับ ฝาครอบวาล์วนะครับไม่มีแกะยังเดิมๆอยู่นะครับพวกชุดเสื้ออะไรพวกนี้เดิมๆนะครับ ไม่มีแตก เครื่องเดิมๆดูฝั่งนี้นะครับ ก็เนี่ยสีเดิมๆนะครับไม่ได้มีแกะไม่ได้มีอะไรเลยนะ หัวฉีดพวกนี้ไม่มีขันไม่มีอะไรเลยนะครับเครื่องก็ดูแห้งๆนะครับแห้งๆเนี่ยไม่มีขยับไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็โอเคนะครับเครื่องอะไรมันเดิมๆนะครับเสียงเครื่องเสียงอะไรปกตินะครับสตาร์ทไม่มีลากนะครับ ก็เดี๋ยวพวกสายพานเดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวเช็คตอนเอาไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมเช็คให้นะครับลูกปืนอะไรก็ยังแน่นนะครับ โอเคนะครับ นะครับเริ่มตั้งแต่สตาร์ทนะครับสตาร์ทติดง่ายเสียงเครื่องปกตินะครับระบบไฮดรอลิกหน้านะครับ น้ำหนักพวงมาลัยนะครับซ้ายขวาปกติ หางหลังนะครับขึ้นลงปกตินะครับ ไม่ต้องเร่งนะครับหางไม่กระตุก เกียร์หนึ่งนะครับ 2 3 4ถอยหลังบ้างนะครับ1 2 3ครับ4เดินหน้า3นะครับ4ไม่หอนนะท้ายไม่หอนนะครับ เดี๋ยวลองเพลาหน้านะครับ แต่เดี๋ยวยังไงเดือยหมูผมดูให้อยู่แล้วนะครับแต่นี่ลองเฉย อ่ะเอาหน้าปกตินะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเดนหมูก็ต้องดูให้อีกทีหนึ่งนะครับ บางทีมันสึก ก็โอเคนะครับเครื่องเกียร์ปกตินะครับ เกียร์ไม่หลุดนะครับคลัตช์เคิร์ดอะไรยังดีนะครับท้ายไม่หอน กันนะครับ M7040 นะครับคันนี้รถปี57นะครับมีใบดันหน้าแล้วก็ผานพวนช้างนะครับราคาอยู่ที่ 459,000 บาทนะครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับจะส่งทั่วประเทศนะครับสนใจโทรมาได้เลยนะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ระยองนะครับผมสุเมธนะครับเบอร์โทร 0994945351 นะครับ ID Line 0994945351 นะครับไม่สะดวกมาดูก็วิดีโอคอลได้นะครับแอดไลน์ผมนะครับแล้วก็วิดีโอคอลดูรถนะครับชมรถตัวจริงๆนะครับว่าตรงปกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวทางร้านจะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับเช็คไฟเช็คอะไรให้นะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองทั้งหมดให้สายพงสายพานนะครับผมเปลี่ยนให้นะครับ ไอจุดเลือดซึมตรงไหนถ้าเกิดมันมีเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับเท่าที่เห็นก็จะมีซีลล้อหน้าซึมๆหน่อยๆแล้วก็จะมี กระบอกช่วยยกหลังนะครับก็เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้นะครับก็ถ้าเกิดสนใจนะครับก็โทรมาได้เลยนะครับจะวิดีโอคอลมาดูรถก่อนก็ได้นะครับ ก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการหารถไถรุ่น M7040 นะครับ